ดูคุณลาตี มองคุณลาตี อดัมอดัม no stop โอ้เด็กๆเก่งมากเลยทำยกขึ้นเลย จะมีใครสักคน แล้วก็เป็นคนที่ทายาให้เรา เด็กๆทำ คุณทำด้วยลูก เช็ดตัวแม่เช็ดตัวอยู่ หมุน กากบาทเลยนะ ความผิด ของเรา ใส่หัว ใครเขาไม่ใยดี น้องลูกไข่ไอ้หนมไข่ คนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัยปรากฏว่าแสน ลำบากว่าเราแม่บังเด็ก ได้แต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยนชูมือ ให้เรามาเป็นลูกแม่รักที่ดี ใส่หัวด้วยโอ้น้องเหนือสวย ได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ก้มศีรษะ ชีวิตก็วางไม่ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่ หัวใจลูกอยู่ไหน หัวใจ เรารักแม่ จะมีใครสักคน ทุกนาที สักเท่าใด จะมีใครสักคน ร้องไห้ เวลาเด็กดื้อแม่ร้องไห้เลย หมุน กากบาทลูก ของเรา ที่ใครเขาไม่ใยดี ลูกคนไหนเก่งที่สุด มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัยปากบ่นว่าแสนลำบาก ว่าเราไม่ดีเท่าใคร แต่ในใจก้มศีรษะ ร้องดังๆเลย อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแพ้ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ก้มศีรษะ ชีวิตก็วางไม่ได้คำเล็กๆที่ไม ยิ่งใหญ่ หัวใจลูกอยู่ไหน โอ้โห เก่งที่สุดเลย อาเก็บมือไว้ ชิชามองครูลูก ครูชี้มองเลยรอๆน้องขนมไข่ทำด้วย ฟ้าอยู่ไหน
ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้
ก้มศีรษะ
ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่ อยากบอก
ด้วยหัวใจ บอกกับฟ้าด้วยหมุน
ขอเป็นลูกแม่ได้ไหม
ทำมือ
ทุกชาติ
ขอบพระคุณคุณแม่ที่เลี้ยงลูกมา ขอบพระคุณคุณพ่อ คุณแม่คุณพ่อ เป็นผู้มีพระคุณ เป็นผู้มีพระคุณไม่มีใครตอบเลยลูกตอบคนเดียวไม่เป็นไรครูเข้าใจ เพราะลูกแค่3 ขวบเองอ่ะคราวนี้นะ เมื่อวานที่ครูบอกให้เด็ก